ก้าวเข้าไปและคว้า มา
Welcome to L Star.
นะไม่มีความเชื่อในตัวเราเองนะคนอื่นทำได้เราคงทำไม่ได้เพียงแต่คลิกนิดเดียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงนิดเดียวว่าถ้ามีงานใดก็ตามที่คนอื่น เขายังทำได้เราก็น่าเป็นคนที่ทำได้นะครับก็เริ่มจากการที่นะครับเข้ามาเรียนรู้จนกระทั่งวันหนึ่งเรากล้าทำในสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะต้องทำมาก่อนคือ มันคือความกล้าของเรานะในการที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะครับเพียงแต่คุณมีฝันอันบรรเจิดจะก่อเกิดศรัทธากล้าสร้างฝันความสำเร็จเกิดขึ้นได้หากฝ่าฟันคุณเท่านั้นที่ลิขิตชีวิตคุณนะครับคำนี้เราได้ยินมาบ่อยๆนะแต่ถ้ามาฟังในวันนี้เราจะเห็นเลยว่า ความกล้าของเราเท่านั้นเองนะครับใครคนอื่นมาบอกเราว่าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นะถ้าเราขาดซึ่งความเชื่ออย่างเดียวเราก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งไปถึงวันหนึ่งที่ฝันนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้นะครับแต่ธุรกิจเอ็มสตาร์นะเริ่มจากการเรียนรู้นะครับมาฟังอีกท่านหนึ่งนะฮะอาจารย์นะฮะ มหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ที่เริ่มจากการกล้าเข้ามาเรียนรู้กล้าจะเข้ามาศึกษาเรื่องราวของสินค้าของ เอ็ม Star จนกระทั่งวันนี้นะเป็นนักธุรกิจ เอ็ม Star ระดับ Platinum Star ที่ มีความเชื่ออย่างสุดๆนะครับกล้าเปลี่ยนแปลงกล้าฝันและกล้าที่จะบอกว่าตัวเองจะเป็นคนหนึ่งที่พิชิตรายได้หลักแสนจากธุรกิจ เอ็ม Star ในตำแหน่ง Ruby Star ในปีนี้ได้อย่างแน่นอนนะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะฮะอาจารย์วรรณกนกเขื่อนสุขด้วยครับเรียนเชิญ
สินค้าของเอ็มตาก็คือน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยก็ทำให้เราสุขภาพดีขึ้น แล้วพอพอเราเชื่อว่าสุขภาพพอเราเราทานแล้วเราดีขึ้นเราก็มีความเชื่อความเชื่อที่ศักยภาพของสินค้าแล้วก็ทดลองใช้สินค้าหลายๆตัวต่อๆไปมันทำให้สุขภาพเราดีขึ้นรวมทั้ง เมื่อก่อนก็มีน้ำหนัก น้ำหนักค่อนข้างเยอะประมาณแปดสิบเก้าพอเราได้มาเอ่อใช้สินค้า ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราอืมก็เรียกเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงคือจากน้ำหนักแปดสิบเก้าจนตอนนี้ก็เหลือประมาณห้าสิบเก้ากิโลมันทำให้เรามีความเชื่อสินค้าเข้าไปเขาเรียกว่าอยู่ในหัวใจเป็นแค่ มันทำให้เกิดความศรัทธาในสินค้าพอทางเจพนิตาแล้วก็เฮียสมชายมาบอกว่าเราเราใช้สินค้าดีแบบนี้ เราก็น่าจะมาเรียนรู้เพื่อที่จะ ทำให้เกิดรายได้ได้อันนี้มันก็ทำให้อาจารย์ฟุ้งมีความเชื่อขึ้นมาแต่เราเราไม่ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงกับธุรกิจแค่รู้แต่เรายังไม่เข้าใจอาจารย์ฟุ้งก็เริ่มต้นจากการเรียนรู้พอเรียนรู้มันก็ทำให้เกิดความมั่นใจพอมั่นใจเสร็จทีนี้ปุ๊บเราก็รู้ว่าธุรกิจเนี้ยมันสามารถที่จะสร้างเราได้มันทำให้อาจารย์ฟุ้งมีความ เอ่อเขาเรียกว่าจากอดีตที่เราเอ่อไม่ค่อยมีสตังค์เขามีสตังค์มีรายได้นอกจากเราเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ เราก็ไม่คิดเราจะฝันหรอกว่าโอ๊ยเราอยากมีบ้านมีรถเนี่ยไม่ไม่คิดที่จะฝันเลยเพราะว่าเรารู้ว่ารายได้ที่เราได้มามันก็พอแค่ เลี้ยงดูกับชีวิตเราแต่สิ่งที่เรา ในอนาคตที่เราแก่ตัวมาหรือเราจะต้องส่งลูกเนี่ยเราจะต้องมีบ้านเราจะต้องมีเครื่องอำนวยความสะดวกเนี่ยตอนนั้นก็ไม่ได้ฝันแล้วค่ะก็อยู่เขาเรียกว่าอยู่ด้วยความที่เราก็ไม่สร้างหนี้ แต่ มันก็เกิดวิกฤตในชีวิตอยู่ดีมันก็เกิดการสร้างหนี้ขึ้นมามันทำให้เรามามามองว่าธุรกิจไหนเนาะเราก็พยายามจะสร้างธุรกิจ ตัวอื่นเหมือนกันไม่ว่าจะทำ รายได้เพิ่มแต่ท้ายสุดก็คือมันก็ทำให้เราติดลบอยู่ทุกๆเดือน แต่พอเรามาได้เรียนรู้สิ่งธุรกิจเอ็มตาที่เราอย่างถูกต้องต้องใช้อย่างถูกต้องต้องขอบคุณโค้ชเฮียสมชายนี่นะคะมันทำให้เรา เข้ามาเรียนรู้เราลองมองเห็นแล้วเราเข้าใจแล้วถึงกล้าที่จะฝันเราบอกกล้าที่จะฝันที่จะ จะจะคำว่ากล้าฝันไหมฝันว่าเราอยากมีบ้าน ฝันเราอยากมีรถเนี่ย เราคงจะทำให้เราฝันความฝันของเราเป็นจริงเนาะ แต่เราจะต้องมาตั้ง ตั้งมุ่งมั่นตั้งใจเรียนรู้เข้าใจธุรกิจเอ็มตา อย่างถ่องแท้มันทำให้เรากล้าเปลี่ยนแปลงจากชีวิตวิถีชีวิตเดิมๆอะค่ะ วิถีชีวิตเดิมๆที่เราจะต้อง ทำหน้าที่เราก็จัดเวลามาเรียนรู้จัดเวลาไป สื่อสารจัดเวลาไปเพื่อที่จะสร้างธุรกิจเอ็มตาอย่างถูกต้องให้กับผู้คนที่เรารู้จัก นะคะอันนี้มันทำให้อาจารย์ฟุ้งเกิดความมั่นใจเพราะเรามีเอ่อโค้ชที่ประสบผลสำเร็จที่คอยดูแลเราโค้ชที่คอย บอกอยู่เสมอว่าเราทำธุรกิจเอ็มตาแบบนี้แล้วเราจะสำเร็จและสร้างรายได้ได้ อันนี้ทำให้อาจารย์ฟุ้งกล้าฝันและกล้าเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอันดับแรกคือหนึ่งก็คือเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของที่เราจะต้องหาความรู้ เกี่ยวกับ ธุรกิจเอ็มตา ให้มากขึ้นให้เข้าใจมากขึ้น จัดเวลามาเรียนรู้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคอร์สของกลุ่มไม่ว่าจะเป็นคอร์สของคุณหมอหรือว่าแนวคิดต่างๆที่ในการสร้างธุรกิจ กับคอร์สต่างๆที่เราได้เรียนมาอันนี้คือเราจะต้องทุ่มเทและต้อง จัดเลย ได้เปลี่ยนแปลงที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องของการใช้สินค้า นะคะคือทุกกลุ่มของสินค้าของ เอ็มสตาร์ไม่ว่าจะเป็น Vital Star แอสนี่ซึ่งเป็นความสวยความงามหรือสินค้ากลุ่มอื่นๆเราก็ใช้แล้วเราสัมผัสความรู้สึกนั้นได้ นะคะเราต้องกล้าเปลี่ยนที่เราจะต้องใช้สินค้าให้เข้าใจเพราะนั่นคือที่เปลี่ยนเพราะว่านั่นคือธุรกิจเราเราจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติที่ว่านี่คือเราจะต้องรักสินค้าเราเราจะต้องเข้าใจสินค้าเรานะคะอันนี้อาจารย์ฟุ้งก็บอกตัวเองแบบนี้ดังนั้นพอเราเปลี่ยนได้ถึงจุดระดับหนึ่งมันทำให้เกิดเรามั่นใจเวลาเราไปสื่อสารกับใครก็ตามเขาจะเข้าใจว่า สินค้าธุรกิจเอ็มตานี่เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ฟุ้งมั่นใจในธุรกิจเอ็มตาและสามารถที่จะทำให้อาจารย์ ความฝันของอาจารย์ฟุ้งเป็นจริงค่ะในอนาคตและอีก ไม่กี่ปีก็จะเกษียณเนี่ยมันทำให้อาจารย์ฟุ้งฝากชีวิตกับเอ็มตาได้ค่ะขอบคุณค่ะ
จำได้ไหม วันเหล่านั้นที่เธอกับฉัน ได้รวมทุกข์สุขมาด้วยกัน บนเส้นทางนี้ ด้วยความรัก ด้วยความฝัน ด้วยความหวัง เราจึงก้าวเดินไปด้วยกัน ไม่เคยหยุดเลยสักที
เพราะเรารู้ว่าจุดหมาย